ไม่ต้องรอให้สายมันร้อน ไม่ต้องรอให้สายมันไหม้ก่อน ค่อยให้ circuit มันตัด นี่คือหลักการสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพิกัดของสายไฟกับพิกัดของ circuit พิกัดของเบรกเกอร์กันนะครับ ผมก็อยากแนะนำเรื่องขนาดสายไฟกับเรื่องพิกัดของตัว circuit นะครับ ตัวพิกัดสายไฟเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกหลาย ๆ อย่างเหมือนกันคล้าย ๆ กับตัวพิกัดของเซอร์กิตเบรกเกอร์เหมือนกันนะครับ ถ้าเราถามว่าเรามีสายเบอร์ 2.5 1 เส้นเดินออกจากลูก circuit แล้วเอาไปจ่ายพ่วงปลั๊กทั้งบ้านเลยคำถามว่าทำได้ไหมทำนะมันทำได้นะครับ ถ้าเข้าใจระบบนะ อย่างเช่นกรณีสายไฟเบอร์ 2.5 เนี่ย บางท่านอาจจะทราบ บางท่านไม่ทราบก็ลองหาข้อมูลตารางขนาด square สายดูได้นะครับ ว่าสายแต่ละขนาดมีพิกัดของกระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่นะครับ อย่างกรณี 1.5 เนี่ยเขาจะรับพิกัดได้อยู่ราวๆสักประมาณ 15-16 แอมป์ถ้า 2.5 นะก็ไม่น่าจะเกิน 20-21 แอมป์ครับ ถ้าเป็นเบอร์ 4 ก็ราวๆสัก 28-29 แอมป์นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้พื้นฐานเลย ก็คือขนาดสายไฟเนี่ยมีพิกัดของกระแสเนี่ยได้เท่าไหร่ มันก็จะมาทำงานคู่กับตัวพิกัดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ อย่างเช่นท่านบอกว่าท่านเอาสายเบอร์ 2.5 เดินออกจากตู้คอน sumer เพื่อจะไปจ่ายเป็น main ปลั๊กไฟ แล้วถามว่าเอาสายเส้นนั้นน่ะ ต่อพ่วงปลั๊กไฟ 10 จุดทั้งบ้านได้ไหม ถ้าเป็นผมผมก็จะบอกได้ จะพ่วงไป 10 จุด 15 จุดหรือ 5 จุดก็ได้ แต่พิกัด circuit กับพิกัดสายต้องไม่หนีกัน ถ้าท่านใช้สาย 2.5 เอามาทำเป็น main สำหรับเต้ารับ เดินออกไปเส้นเดียวจากลูก circuit หนึ่งลูกเดินขึ้นไปบนฝ้า แล้วก็ไปแยกออกทั้งบ้าน พิกัดของ circuit จะต้องไม่เกินพิกัดของสาย เพราะถ้าเกิด load ปลายทางอุปกรณ์ไฟฟ้าเราทำงานเกินกว่าพิกัดของสาย สายมันจะเริ่มร้อน ถูกไหม แต่ถ้าท่านใช้ circuit ที่อยู่ใน range เดียวกับพิกัดของสาย อย่างเช่นสายเบอร์ 2.5 เนี่ย ทนกระแสได้ที่ประมาณสัก 20 แอมป์หรือ 21 แอมป์แล้วท่านใส่ circuit ไปที่ 16 หรือ 20 แอมป์เนี่ย เมื่อไหร่ที่สายมัน load ถึงขนาด 20 แอมป์แล้ว circuit ต้องตัด หมายความว่าท่านจะมีเต้ารับอ่ะ 20-30 อันก็ช่างของท่าน มันเป็นเรื่องของท่าน แต่ท่านจะใช้ไฟได้แค่พิกัดของ circuit นี่คือหลักการเลยนะ ถ้าท่านจะใช้สายเบอร์ไหน ออกจากตู้คอน sumer พิกัดของเซอร์กิตเบรกเกอร์จะต้องเป็นพิกัดที่ไม่เกินกำลังของสาย ถ้าสายเบอร์ 2.5 พิกัดอยู่ที่ 20-21 แอมป์เซอร์กิตเบรกเกอร์ท่านก็ควรจะเป็น 16 แอมป์หรือ 20 แอมป์ไม่เกินนี้ ถูกไหมครับ ไม่ต้องรอให้สายมันร้อน ไม่ต้องรอให้สายมันไหม้ก่อน ค่อยให้ circuit มันตัด นี่คือหลักการ คือไม่ใช่ว่าเอา load เป็นที่ตั้ง แล้วมาเอา circuit ไปคุม load โดยที่ไม่ดูเส้นทางในการวิ่งของกระแสไอ้อย่างเงี้ยคือผิดนะครับ วันดีคืนดีมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามาตั้งตัวหนึ่งเอามาเสียบปลั๊กเอ้ยไฟไม่พอท่านจะไปเพิ่ม circuit โดยท่านไม่เพิ่มสาย ถามว่าถูกไหมไม่ถูกนะครับ ใช้สายเบอร์ แต่ใช้ circuit 32 แอมป์อุปกรณ์กินไฟที่เกือบ 30 แอมป์เกิดอะไรขึ้นครับ ร้อน พอเริ่มร้อนก็นำมาซึ่งเหตุที่เราไม่พึงประสงค์หลาย ๆ อย่าง การวางแผนที่จะใช้สายไฟ การวางแผนที่จะทำระบบไฟในบ้านเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ ต้องคำนึงถึงเรื่องพิกัดของ circuit ต้องคำนึงถึงเรื่องพิกัดของสายไฟ ตารางมันมี เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูด้านล่างเนี้ยก็คือนี่คือเป็นตารางที่เราโหลดหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ เป็นตารางพิกัดของสายไฟ เราไม่ต้องไปจบวิศวะหรือต้องไปคำนวณอะไรมากมายหรอกครับเขามีพิกัดเบื้องต้นให้เรา แค่เราเลือกใช้ให้ถูก 1.5 ได้ประมาณ 15-16 แอมป์ 2.5 ได้ 20-21 แอมป์เบอร์ 4 ก็น่าจะราวๆไม่เกิน 30 แอมป์เบอร์ 6 ได้ประมาณสัก 35-36 แอมป์ท่านจะเอาสายเส้นเดียวไปต่อพ่วง 10-20 ปลั๊กไม่ใช่ปัญหา แต่พิกัดของสายที่ออก circuit ไม่ว่าท่านจะไปพ่วงเป็น 10-20 จุด พิกัดของสายกับพิกัดของ circuit จะต้องอยู่ใน range เดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าท่านใช้เส้น main เบอร์ใหญ่ แล้วท่านจะใช้ circuit ใหญ่ไปตามก็ไม่ถูกนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้จะต้องกำลังไฟรวมกันแล้ว หรือใช้พร้อมกันแล้วเนี่ย คือมันจะต้องไม่เกินกำลังของ circuit ไม่ควรให้สายมันไหม้ก่อนที่จะตัดถ้ามันเกินกำลังก็ควรให้ circuit มันตัด อย่าให้ถึงขั้นที่สายต้องร้อนก่อนที่ circuit จะตัด นี่คือวิธีการนี่คือหลักการในการวางแผนนะครับ พิกัดของ circuit จะต้องไม่เกินขนาดพิกัดของสาย นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ไปลองปรับใช้ดูนะครับ